ตัวเล็ก เนี่ยตัวเล็กนิดเดียวเองพี่ดูดิ อุ้ย ไอ้ห่าเอ้ย โอ้โหใหญ่เลยพี่อันเนี้ย ตามตาม อยู่ไอ้เหี้ยหลุด
จะใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
อืม อืม
เป็นโหล
ตามออกมากัด ตัวเล็กมากดูดิ เล็กจัดโดน แล้วแบบไม่เอาจังหวะแบบว่าเหยื่อติดกิ่งมงกิ่งไม้เนี่ยเอาแบบกอมาเนียนๆแล้วกัดอย่างเงี้ยผมว่าโดนแน่
อืม
แต่ต้องแบบไซส์สามไซส์สี่อย่างนั้นน่ะ เนี่ยตัวเล็กนิดเดียวเองพี่ดูดิ ตัว เล็กกว่าแขนผมอีก
ทำไมมันกัดไม่โดนเหยื่อนะ
นั่นน่ะดิพี่
เห็นแล้วเมื่อกี้เห็นปากเห็นมันอ้าปากงับอยู่เลย
เออ มาอีกแล้ว
เอาไม่อยู่อ่ะ
อืม
นึกว่าโดนนึกว่าอยู่แล้วเมื่อกี้นะ
ตามมาอีกแล้ว ไม่กัด แต่มันเล็กกว่าจุดนู้น อืม อุ้ย ไอ้ห่าเอ้ย โอ้โหใหญ่เลยพี่อันเนี้ย โอ้ยใหญ่เลยพี่อันเนี้ย แม่งพุ่งชนเห็นป่ะ
จังจังเล็กดอกเลยเหรอ
เออทำไมมันกัดไม่โดนวะ อื้อหือใหญ่ หืม มันติดไอ้นี่ก่อน ใหญ่เลยพี่อันเนี้ย มันติด อุปสรรคมันเยอะจังวะ ไอ้ป๊อกอีกแล้ว อืม ทำไงก็ไม่อยู่ <laughs> เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทำไงกับแม่งดีวะ ไม่โดนอีก โอ้ยอมกับแม่งเลยว่ะพี่ กัดยังไงก็ไม่โดน ตามตาม เมื่อกี้อ้าปากแดงเลยนะพี่เห็นไหม อยู่ไอ้เหี้ยลูดโอ้ยโอ้ยตั้งหลายตัวเนี่ยพี่ดูดิยังตามมาอยู่เลย พี่ดูดิยังตามมาอยู่เลย มันงับเฉยๆ อือหือกระชากเลย โอ้โหตามงัด เมื่อกี้แม่งกระชากผมเลยพี่
ปลามันย้ายมันย้ายฝูงหมดจริงๆนะ
เออ
เพราะฝนมัน ใช่ไหม ทำไมดูน้ำเพิ่มแรงอย่าง
ไม่รู้เลยพี่
ผมเห็น น้ำมันเพิ่มแรงมากแล้วเนี่ย หรือว่าเหยื่อจะติดดูมัน มันขึ้น จะใหญ่อยู่เหมือนกันนะ
อืม
ว่าแล้วว่าปลามันจะ
หลุดจุ๊บ เอ้ยหลุด หลุดนี่ ไอ้กวก
นั่นแหละ
เออ
หน้าไปทำคลิปหน้าไปอะไรแล้ว
ใช่ครับ ถ้าผมหยุดได้หลายๆวันผมก็ไป
นะ
นี่ไง ไม่โดนอีกแล้วไอ้ป๊อก
อ่ากดล็อกให้หน่อยนะคุณเนี่ย
ครับ มาปลดล็อกให้หน่อยลูกนี่ไง ไม่โดนพี่ มาปลดล็อกให้หน่อยลูกนี่ไง ไม่โดนพี่ เหยื่อมัน ไอเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ พี่พงษ์สายมันพันอยู่ข้างบนเห็นไหม
อืม
ไม้แรกเลยตีเข้าไป
มันก็โดนนะ
นี่ไง ไม่โดนอีกพี่ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นวะ ตัวก็ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กเลย
ยังไม่โดนอีก
ไปเปลี่ยนเหรียญอาจจะได้ผล ทำไมน้ำมันพุ่งมันไหว เป็นสองตุ๊บเดียว
เฮ้ยตาม ตามเห็นไหมพี่
ใช่นะมั้งเมื่อกี้เนี่ยที่ว่า
อืม
บอกว่าเสียงจุบ สองจุบปุ้มเทือนเลย
ก็ไม่เอาเห็นไหม
อืม
อืม อืมอยู่
ยี่
อืม ไอ้ป๊อก เอ้ย พี่ปองเรียบร้อยจะจะโดนตัวแรกปีหกหกผม
อ๋อ
โอ้โหมาจนได้
มาจนได้อะครับ
ถึงจะตัวเล็กก็ผมประเดิมด้วยชะโดแล้วนะเพราะทุกๆต้นปีผมจะต้องประเดิมด้วยชะโด กับเหยื่อใจร้ายสี่ศูนย์เจ็ดนะครับดำทองน้ำเงินนะ นี่เพื่อนๆปลาชะโดตัวแรกปีสองพันห้าร้อยหกสิบหกผมมาแล้ว ถึงจะเป็น ปลาป๊อกนะครับ แต่ก็ตามที่ตั้งใจไว้คือวันนี้ผมตั้งใจที่จะมาหาปลาชะโดเพื่อประเดิมเป็นปลาชะโดตัวแรกของปีหกหกนะครับ วันนี้วันที่สองมกราคมนะครับ เป็นทริปแรกที่ผมลงเรือกับพี่พงษ์นะ โดนกัดยับ กัดยับขนาดไหนก็ดูเอาที่ผ่านมาผมถอดใจแล้วนะกะว่า กัดขนาดนี้ไม่ได้ตัวก็ผมจะยอมแล้ว ปรากฏว่าไอ้กวกมันมาปลดล็อกให้โคตรดีใจเลยผม นี่แหละผมต้องการแบบนี้คือประเดิมด้วยปลาชะโดต้นปีนะ ก็สวัสดีปีใหม่เพื่อนๆทุกคนนะ ผมก็ สบายใจแล้ววันนี้ ต้องการปลดล็อกปลาตัวแรกด้วยปลาชะโดถึงจะเป็นไอ้ป๊อก แต่ก็คือปลานะครับ โอเคไปลูก ไว้เจอกัน ใหม่ เมื่อเองโต กว่าจะปลดล็อก กัดไปกี่ทีเพื่อนๆนับเอาแล้วกันนะ <laughs> ยังพอมีเวลานะพี่พงษ์ได้อีกหน่อยได้อีกหน่อยเผื่อเผื่อเจอบอสครับ
ได้ ไม่ใช่ปัญหาไม่ใช่ปัญหา อืม ตกใจ
อืม ไม่อยู่อีก <laughs> โอ้โห สุดๆเดี๋ยววันเนี้ย
งั้นว่าตัวนี้ดูดกินเหมือนกันนะเนี่ย
อ่า
ตกตกใจแล้วมันยังตามมากัดประกันอีกที
ใช่ อ้าวห่างไม่มีอีกแล้วพี่
เป็นโหล
ตามออกมากัด ตามออกมากัด ตามออกมากัด
สงสัยจะแบบ
ใหญ่ขึ้นมาหน่อยป่ะพี่
ได้เลย
เรียบร้อยตัวที่สองใหญ่ขึ้นมาอีกนิดนึง โอ้โห แต้มที่สองของผมครับกับใจร้าย สีดำน้ำเงินเหมือนเดิม ไปปล่อยปล่อยเลยนะพี่ ฮึบ